กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณในบ้านแห่งหนึ่ง ผมจำชื่อบ้านไม่ได้ มีเรื่องราวของเอ่อใครอ่ะ ตัวประกอบสามตัว กำลังพูดคุยกัน ในเรื่องของงานแต่งงานของชาวีและอารยา ที่จะถูกเลื่อนกำหนดให้แต่งเร็วขึ้น พวกเขาไม่พอใจ เราไปดูปฏิกิริยาพวกเขาครับ
นี่พ่อผมเริ่มทนไม่ไหวแล้วนะ ทำไมคุณพ่อถึงให้พี่ชาวีแต่งงานกับคนแบบนั้นล่ะ ฮะมันดูไม่เหมาะสมกันเลยอ่ะ
ใช่เลยสิพ่อ หนูหงุดหงิดมากเลยตั้งแต่เช้าจนเย็นทำไมคุณย่าไม่ยกเลิก แต่ปล่อยให้มันมาคบกันเร็วๆ แต่งงานกันเร็วๆ มีลูกกันเร็วๆ แล้วหนูจะได้เป็นเมียพี่ชาวีเมื่อไหร่
เอาล่ะเอาล่ะใจเย็นกันก่อน คือตโทษโทษทีโทษที คือตอนนี้ พ่อคิดว่าพ่อมีแผน ที่จะขัดขวางให้พวกมันสองคนไม่ต้องแต่งงานกัน
เมื่อไหร่อะพ่อ
สักวัน
วันไหน
วันหน้า
หน้าไหน
หน้ามึง
พ่อ
เฮิม เมื่อพวกเขาคุยกันเสร็จแล้วนะครับ พวกเขาก็ได้ตัดสินใจการวางแผน ที่จะทำร้ายอารยาขัดขวางอารยาไม่ให้กับแต่งงานกับอา นาวีได้สำเร็จ
ล้มดี
ตูลูกตูลูกมาแล้วตูตูระวังตูระวังตูนโอเค
พ่อเห็นยังนั้นปะ
ไปดิ
น่าเหมือนใส่เนาะ
ๆ เออ ใช่
จริง พ่อคิดว่างั้นแหละ พ่อรู้ว่างั้น
แล้วพี่อะ
น่าไฟมากเลย
โอเค เดี๋ยวเจอกัน โอ้ย อะไรวะเนี่ย
เลเวโต้คาร์ลอส มิสะ อุสะอุสะอุส วัส วัส
อย่าคิดนะว่าจะได้เป็นเมียพี่ชาวีดีๆนะ
อืม
ฉันไม่ได้ไปค่ะ มึงพูดอะไรอ่ะ ยังไงซะ พี่ชาวีจะต้องเป็นสามีฉัน
มันน่ะ
ขึ้นมาตบกันเลยดีกว่ามา
มาสิ
เจ็บตูดนะยะ
เอ้ยทำอะไร ฮะทำไมเป็นอย่างนี้
หนูเปล่า
ทำอะไรลูกสะใภ้ฉัน
หนูเปล่าหนูเปล่าคุณพ่อสั่งให้หนูทำหนูเปล่าหนูเปล่า
ฮะ พวกแกทำอะไร พวกแกทำให้ลูกสะใภ้ฉันเจ็บแล้วเนี่ย
ย่าจะเจ็บมากเลย ย่าเชื่อคนอย่างมันเหรอ
ใช่ คนอย่างเองน่าเชื่อถือตรงไหน โอ้ยไปพักนะลูกเจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหนโอ้ตายตาย
คุณย่าเชื่อหนู
ไม่ลูกสะใภ้ฉันน่าเชื่อถือที่สุดค่ะ
แล้วหนูอ่ะ
เอาตรงไหนมาน่าเชื่อถือ ชี้ให้ดูหน่อย ไหนเจ็บตรงไหนหนูชี้ให้ย่าดูสิลูก
ทุกตอนเลยค่ะ
ไปพักไปเดี๋ยวย่าเรียกมา
ค่ะ
เดี๋ยวย่าจัดการคนพวกนี้ก่อนมานี่
เดี๋ยวหนูไปค่ะ ค่ะไปแล้วนะคะวิ่งค่ะ
พวกแกสามคนที่สร้างแต่เรื่องให้ฉันทุกวันเลยฮะ
วันไหน
โอ้โหยังต้องให้พูดอีกเหรอจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครบทุกวันทุกเดือน
หนูทำอะไร
โอ้ยก็รู้ตัวเองดีอยู่ไปแกล้งเขาน่ะสนุกมากไหมฮะ
สนุกบูลลี่ชามิงที่สุด
เอาเป็นคนอย่างนี้โดนทวิตเตอร์เล่นแน่อย่า
ทวิตเตอร์อะไรแท็กอะไรไม่มี
เปลี่ยนเป็นเอกแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวฉันสร้างเลยแฮชแท็กชลลี่ดีดี
คุณย่าเปิดทวิตเป็นเหรอ
ระดับชั้นไฮเทคอยู่แล้ว
ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร
iPhone สิบเอ็ด Pro Max
โอแม็กแม็กแม็ก
พวกแกสามคนน่ะทำให้ฉันไมเกรนขึ้นทุกวันฉันขอสั่งให้แกสามคนออกไปจากบ้านฉันสร้างชื่อเสียงแย่ๆให้ฉันทุกวันชาวบ้านเขารู้หมดแล้วบ้านนี้มีลูกชายเป็นยังไงหลานเป็นยังไง อะแล้วจะให้เอาเธอมาทำลูกสะใภ้ดูทำตัว สวัสดี ตลกอ่ะเอ้ย
เออไม่เข้าใจเลยหัวโบราณจัดอ่ะ
เอาไอ้คนพวกนี้
โอเค เรียบร้อย ตัวประกอบทั้งสามโดนย่าเก็บเรียบไปแบบไม่ต้องสงสัยเลยทีเดียวนะครับ พวกเขาทั้งสามนั้นอย่างที่เห็นกัน พยายามที่จะกลั่นแกล้งอารยาแบบมันตีนเลยทีเดียว นะครับ แต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ เพราะว่าสุดท้ายอารยาได้พลังนางเอกครับ คุณย่ามาช่วยเอาไว้ แม่เรื่องราวนี่ดูจะ happy ending จริง ๆ เลยนะครับ เอาเป็นว่าเราตัดไปที่ฉากจบกันเลยก็แล้วกัน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยังไม่จบเว้ย ณงานแต่งงาน
อีพระเอกเปิดสิคะ
สวยจ้ะสวยอืมวางสไลด์ทางขวาเนี่ยลูกตรงที่มันแห้งๆนะลูกเนี่ยนะตรงแห้งๆนะ อ่ามาตรงแห้งๆดีกว่าลูกแห้งๆนะจ๊ะเออนั่นแหละจ้า ตกหลุมรักพี่ฉิงไปห้าคนแล้วจ้ะวันนี้ตรงนั้น อ่าตรงนี้ตรงนี้
เจ้าบ่าวเดินแอคอยู่ใจเย็นๆ
เออ สาบานกันไหมครับว่าจะรักกันไปจนวันตาย
I will love you forever, Araya.
I love you too.
Love you, love you too much.
สบู่สบู่
ไม่น่าเชื่อ Are you okay, Araya? I love you again, babe.
I love you.
ว่าอ้าวเฮ้ยเพลงไปไหนเฮ้ยอ่าอ่าเดี๋ยวเปิดให้ก่อนก็ได้ เอาละครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมอยากจะบอกว่าวันนี้งานของเราได้จบลงแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นเวลาของงานปาร์ตี้นะครับสังสรรค์กันให้เต็มที่นะครับพร้อมกับจะสวยสายเอานะครับผมยาวไปยาวไปนะครับผม
ครับ
ไม่เอาเพลงช้า
มา เฮ้ย เฮ้ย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 
ไปครับเจ้าสาวนี่บอกเลยว่า เอ็ม วี พี งานจริงๆนะครับวันนี้
โยกไป โอเคครับสำหรับวันนี้การแสดงของพวกเราความมันก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ และลูกเสือแอนเนตรนารีกองที่หนึ่ง ขอกล่าวลา สวัสดี
ครับผมปรบมือขอบคุณครับ ขอบคุณนักแสดงมากครับนักแสดงกลับมาที่ได้เลยครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ ยืนขึ้นนะครับ